อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคดีหนึ่งฆาตกรรมนะปรากฏว่าผลการตรวจเนี่ยตรงทั้งลายนิ้วมือแล้วก็ตรงทั้ง DNA นะเพราะฉะนั้นในหนึ่งคดีเนี่ย มันอาจจะตรวจหลายอย่างเช่น สมมุติมีคดีเกิดขึ้นอาจจะตรวจปืน ใช่ไหมคะตรวจอาวุธปืนตรวจ DNA ตรวจลายนิ้วมือ อย่างเงี้ยค่ะบางทีผลมันตรงกัน ปืนสมมุติ DNA กับลายนิ้วมือตรงกับในกอปืนเอาไปดูที่เอาปืนเป็นของในกออย่างเงี้ยมันก็เป็นการเชื่อมโยง วัตถุพยาน นะว่ามีผลที่มันตรงกันก็สร้างความน่าเชื่อถือ อันนี้เป็นตัวอย่างของลายนิ้วมือที่คดีเรือล่ม นะคดีเรือล่มอันนี้เป็นจากพาสปอร์ตอันนี้เป็นพิมพ์มือศพ นะอันนี้เวลาตรวจนะง่าย ถ้าผู้ตรวจเห็นแบบนี้ปุ๊บ happy เลย คือมันมี แผลเป็น มันมีแผลเป็น อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ที่เอาตรงที่มันมีแผลเป็นมาให้ก็คือจะให้รู้ว่าเอ้ย มันมีแผลเป็นมันก็ตรวจได้มันไม่ใช่ว่าพอเห็นมีแผลเป็นแล้วเอ้าเราจะไปมุ่งแต่ตรงที่มันเป็นแผลเป็นมันไม่ใช่มันก็ไปดูตรงส่วนอื่นที่สามารถตรวจพิสูจน์ได้เนาะ ทีนี้ปกติอะ เวลาที่พนักงานสอบสวนเนี่ย สมมุติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะสงสัยในกอ เขาสงสัยในกอแต่เขาอะอาจจะไม่มีประวัติในกอ ใช่ไหมทวไม่มีประวัติในกอเขาอาจจะต้องทำหนังสือไปขอ ลายนิ้วมือจากทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองมาให้เราก็ได้ ถามว่ากรมการปกครองเก็บนิ้วอะไร เก็บนิ้วอะไรคะ กรมการปกครองเก็บนิ้วหัวแม่มือขวาซ้าย เก็บหัวแม่มือขวาซ้ายทีนี้ถ้าเราเกิดเราได้ลายนิ้วมือมาเป็นหัวแม่มือขวาซ้าย เอามาตรวจกับลายนิ้วมือแฝงในคดีที่พนักงานสอบสวนต้องการให้ตรวจอ่ะ มันก็ไม่ครบ ถูกไหมมันก็ไม่ครบมันก็ตรวจได้แค่หัวแม่มือคือถ้าไม่ตรงเราจะบอกว่า คดีไม่ตรงเลยไม่ตรงกับในกอมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมคะเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยตรวจกับหัวแม่มือในกอแล้วเนี่ยมันไม่ตรงนะมันต้องไปดูนิ้วอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะ กรมการปกครองก็จะเก็บหัวแม่มือขวาซ้าย บัตรประชาชนมีชิป ใช่ไหมมีชิปเวลาเราไปธนาคาร ใช่ไหมเขาเอาบัตรประชาชนเราไปเสียบอ่าน เวลาเราจะไปเบิกเงินล้านหนึ่ง ใช่ไหมเขาก็จะต้องดูว่าเฮ้ยยืนยันตัวบุคคลนิ้วไหน ในชิปเก็บอยู่ในนิ้วไหนบัตรประชาชนเรา เขาเก็บนิ้วไหน นิ้วชี้ เก็บนิ้วชี้นะในบัตรเราเขาเก็บนิ้วชี้แต่ไม่สามารถที่จะดึงออกมาตรวจได้ไม่สามารถจะพิมพ์ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ฆ่าหันศพ ฆ่าหันศพเนี่ยก็คือ ถ้าไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่อะถ้าไม่มีอะไรเลยถ้ามีลายนิ้วมือเขาก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างของลายพิมพ์นิ้วมือ อันนี้เป็นลายพิมพ์นิ้วมือที่ ใครพิมพ์รู้ไหม รู้ได้ไง ใช่เนี่ยมูลนิธิพิมพ์เป็นแบบนี้ ใช่เนี่ยพิมพ์แล้วกรมการปกครองโทรมาถามพี่ว่า มีลายนิ้วมืออันนี้ไหมคดีเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ย มูลนิธิส่งมาอย่างนี้ปรากฏว่าคนที่ไปเก็บใหม่คือใครรู้ไหมผู้กำกับอุ คืออันเนี้ยมันเปื้อนดินอะไรของเขาก็ไม่รู้อะแกก็ไปเอา ไอ้ คัตเติ้ลบัต เช็ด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 จนแบบสะอาด นะแล้วแกก็ส่งมาให้พี่ แบบนี้ บอกพี่ตรวจหน่อยโอเค เนี่ยเพราะฉะนั้นที่เกิดเหตุนะเป็นหัวใจ <laughs> ของลายนิ้วมือ <laughs> นะเนี่ยก็คือแบบนี้ค่ะก็คือเราก็ พอได้อย่างนี้เราก็ happy แล้วเราก็รู้แล้วว่าเป็นใครเนาะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นคดีศพลอยน้ำ ศพลอยน้ำนะปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ไปขอลายนิ้วมือจากกรมการปกครองเหมือนกันนะขอลายนิ้วมือจากกรมการปกครอง ก็ได้รู้ว่าเอามาตรวจเปรียบเทียบว่าคือญาติบอกว่าสงสัยจะเป็นพี่น้องเขาเขาก็ไปขอพิมพ์มือมาให้พนักงานสอบสวนไปขอมา แล้วก็เอามาให้ตรวจนะก็ ตรงเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นลายนิ้วมือแฝง ตรวจไม่ได้เลยมีได้รอยเนี้ยรอยเดียว รอยอยู่ตรงเนี้ย ก็คือรอยนี้แหละ นะก็ตรวจนะคะ อย่างน้อยเราก็เหมือนทำบุญเนาะเราได้รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จากเมืองนอก เสียชีวิตที่เมืองนอก แล้วทางกระทรวงการต่างประเทศก็ส่งมา บอกว่าให้ช่วยตรวจหน่อยว่าเป็นลายนิ้วมือของใคร อันนี้คดี ชิงทรัพย์อันนี้จำได้ไหม เมื่อไม่นานมานี้เองที่โจรหมวกแดงหมวกชมพูอ่ะจำได้ไหม ชิงทรัพย์โลตัสน่ะ จำได้ไหมอันเนี้ยก็คือ ก็เอามาตรวจหมดเลยตรวจ DNA ตรวจอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าลายนิ้วมือเขาอะ ไปอยู่ที่หมวกกันน็อกสีแดงนี่แหละ แต่มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ข้างนอกนี้นะมันอยู่ข้างใน แล้วก็เอามาตรวจก็ตรง คือเขาว่ามาใส่ถุงมือตอนที่เขาจะปล้นหรือตอนที่เขาจะชิงอะไรมั้งแต่ตอนที่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะเขาจับหมวกแล้วก็ใช่ใช่ มันอยู่ข้างในเนาะ อันนี้ก็คือเอาปืนปลอม มาจี้เนาะ อันนี้ตรวจกับ AFIS นะ อันนี้ตรวจกับ AFIS นี่ต้องเอาโทรศัพท์มาช่วยด้วยนะคือดูแล้วมันไม่ชัดต้องเอาโทรศัพท์มาช่วยนะอ่ะอันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็คือตรวจกรณีของ อะไรนะยาเสพติด นะส่งตรวจยาเสพติดจับได้เลยทั้งสองคนวิธีการก็คือเราเอา กล่องอันเนี้ยที่เก็บนินไฮดรินแล้วอ่ะ เก็บนินไฮดรินแล้วมาถ่ายภาพ นะถ่ายภาพด้วยเครื่อง DCS ถ่ายภาพแล้วก็ไอ้เครื่องตัวนี้มันสามารถที่จะโอนลายนิ้วมือเนี่ยเข้าไปในระบบ AFIS ได้ นะพอโอนเข้าไปในระบบ AFIS ปุ๊บเนี่ย ก็เอามาตรวจปรากฏว่าพบ2คนมีประวัติ นะก็คือ เนี่ยเราใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะ ก็ ถ่ายแล้วมันสามารถที่จะเอาลายนิ้วมือมาเข้ามา AFIS ได้เลยคือให้บริษัทเขาไป โอนให้ เขาทำเซตไว้ให้อัตโนมัติเลย เราไปถึงเราก็ดึงดึงดึงแล้วก็มากำหนดจุดลักษณะสำคัญพิเศษแล้วก็ส่งตรวจกับ AFIS อ่ะ จบแล้ว จบแล้ว เร็วไหม เร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ใครสงสัยตรงไหนมีไหม ไม่สงสัย